ใจ สูดลมเข้าไป ในสวงเมื่อไหร เธอโปรดจำไว้ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวงชาวราศีกรกฎ มาเลทเลย จะแจ้งข่าวให้ เอฟ ซี ทราบก่อนว่าที่บอกว่าจะไลฟ์สดในเดือนพฤศจิกายน ก็ต้องย้ายเลื่อนไปเป็นธันวาเลย เพราะว่าพอดีปลายเดือนกลางเดือนที่ผ่านมาเนี่ยพี่ติดโควิด สิบเก้า แต่พี่ก็ได้รักษาตัวดูแลตัวเองเป็นที่เรียบร้อยเนาะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เลยมาทำให้ จัดคลิปช้าไปนิดนึง แล้วการจัดการในเรื่องการที่จะทำ ไลฟ์สดเนี่ยมันก็ ไม่เรียบร้อย พี่ก็เลยยังไม่อยากทำนะคะ ต้องขออนุญาตและขอโทษด้วย แต่ว่าเรื่องของขวัญที่จะแจกให้กับ เอฟ ซี ยังมีเหมือนเดิมนะคะ สามรางวัล โอเค ชาวราศีกรกฎในเดือนพฤศจิกายน ตกภพปุตตะ สิ่งใหม่ๆ คนใหม่ๆ ความกังวลใหม่ๆ ความรักใหม่ๆ ทุกอย่างใหม่ๆ มันจะ กำลังทยอยเข้ามาหาคุณในเดือนนี้นะคะ คุณมีดาวตัวช่วยคือดาวพฤหัสเนี่ย มาอยู่ทั้งตลอดทั้งปีแล้ว เพียงแต่ช่วงนี้ดาวพฤหัส เป็นเกษตรในภพสุภะแต่เดินถอยหลัง ชีวิตดีเพราะมีผู้ใหญ่เมตตาอย่างสม่ำเสมอยาวๆไปอยู่แล้ว การงานได้รับมอบหมายงานสำคัญสำคัญ แต่คุณอาจจะยังรู้สึก อื่นๆด้วยดาวพฤหัสเขาเดินไม่ปกตินะคะ แต่ไม่ต้องกังวลเพราะว่า อย่างไรก็ตามดาวที่เป็นเกษตรอยู่จะให้คุณมากกว่าให้โทษ ดาวเสาร์ในภพปัตตนิยังคงแข็งแรงเป็นเกษตรอยู่ ก็เน้นไปที่เรื่องงานต่างประเทศนะ คนต่างถิ่นแดนไกลจะเป็น คู่ที่มาส่งเสริมนะสำหรับคนโสด คนมีคู่ต้องระวังของหายแฟนหายจากจร เตือนไว้เลยนะ เพราะว่าช่วงนี้มันจะมีดาว ดาวจันทร์วนมาสถิตคู่กันอยู่ แล้วเสาร์ก็เล็งจันทร์อยู่แล้วด้วยในกรกฎนะคะอ่าก็ใจเย็นๆกันไว้นะ ดาวราหูเนี่ยภพกัมมะเขาเรียก อย่าไว้ใจอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อ อาจจะมีเรื่องพลิกผัน นะทั้งเรื่องการงานและความรักนะคะ แต่ถ้าเป็นงานออนไลน์หรืองานต่างประเทศหรือเป็นอีเวนท์ที่จบในคราวเดียวกันถือว่าดีไม่มีอะไรเสียหาย การเงินคุณจะดีในช่วงปลายปีอย่างแน่นอน คุณอาจจะได้เงินแบบไม่คาดคิด อาจจะได้เป็นเงินโบนัส หรือเงิน แตะเอียหรือได้เงิน สวัสดิการอะไรพวกนี้ที่เข้ามาแล้วคุณก็จะนำเงินไปซื้อรถซ่อมรถหรือไปเที่ยวเนาะเป็นช่วงคุณ ให้รางวัลกับตัวเองในช่วงปลายปีนะคะ เขาเรียกว่าชาวราศีกรกฎเนี่ย ยังมีดาวเสาร์ตรึงอยู่ จนถึงปีหกหก เป็นเกษตรและ เดินพักสลับกันกับปกติเขาเรียกอะหนัก หนักหน่วงมา สองปีกว่าแล้ว ใกล้แล้วใกล้จะหมดภาระใกล้จะหมดอุปสรรคใกล้จะหมดความเหนื่อยกายเหนื่อยใจ นะถูกบีบ ถูกบีบคั้นจิตใจมาเนี่ยหู แต่ว่ากรกฎก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าทุกคนก็มีโมเมนต์นี้เหมือนกันนะคะมีโมเมนต์นี้เหมือนกันเอ่อโดยเฉพาะ แต่สิ่งหนึ่งอะสิ่งหนึ่งที่มันกดดันมากกว่าราศีอื่นก็คือ กดดันเรื่องความรักนะ และถ้าไม่มีความรักก็จะไปเกี่ยวกับเรื่องคู่สัญญาคู่สัญญาคุณจะเป็นคู่สัญญาที่ชอบมีปัญหาเรื่องเยอะปัญหาแยะไม่ง่ายเหมือนคนอื่นเขาด้วยที่ว่า ปัตตนิมันเล็งกันอยู่แล้วเป็นดาวคู่ศัตรูคู่พัดภาคนะคู่จากจรนะคะ ยังไงอะถ้ามีเวลาว่างไปไหว้ เทพแห่งความรักเทพพระตรีมูรติเป็นกำลังใจกับตัวเองก็ดีทีนี้พี่จะพูดคาบไปหกเดือนหน้าเลยนะสำหรับชาวราศีกรกฎ เกี่ยวกับดาวพระราหูที่จะย้ายในเดือนตุลาคมปีหน้า นะคะ สุภมรณะเป็นช่วงต้องต่อสู้ ฝ่าฟันด้วยตนเองเพราะขาดที่พึ่งเช่นญาติผู้ใหญ่ผู้อุปถัมภ์อาจจะจากไป ในวัย อันก่อนเวลาอันควรหรือเจ้านายเกิด ถูกเปลี่ยนนะเจ้านายเก่าไปเจ้านายใหม่มาก็อาจจะยังไม่กินเส้นกันหรือเจ้านายที่เคยรักเกิดอยู่ๆไม่เอ็นดูคุณสักขึ้นมาอย่างนั้นนะคะแต่ถ้าคุณมีอาชีพเกี่ยวกับ ร้านขายยายารักษาโรคโรงพยาบาลสถานบำบัดคุณจะไปได้ดีมากนะคะเพราะอะไร สุภมรณะคำว่ามรณะเนี่ยถ้าคุณรู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์ก็จะถูกกระดวงนะความรู้ที่คุณมีช่วงนี้อาจจะไปขัดแข้งขัดขาคนอื่นหรือไปขัดผลประโยชน์คนอื่นเขาต้องระวังตัวไว้ด้วยเพราะว่า อิทธิพลของดาวราหูในภพมรณะเนี่ยถือว่าร้ายแรงนะคะอาชีพที่เกี่ยวกับสปานะคะเมื่อกี้พูดไปแล้ว ยาหรือคุณเป็นหมออะไรพวกเนี้ย ก็จะไปได้ดีแล้วก็จะแก้เคล็ดแก้ดวงไปได้เลย เตือนว่า ชาวราศีกรกฎปีนี้ ดวงดี ดวงดีเพราะพฤหัสดีนะคะ แต่เสาตรึงตรึงลัคนาไว้ก็ทำให้อึดอัดเรื่องความรักนะพอไปปีหน้า ราหูเข้ามาอยู่ในภพมรณะก็เตือนเรื่องพวกนี้ไว้อีกคือคือจังหวะคนนะ มันไม่ได้มีแต่คุณนะที่โดน บางคนน่ะเวลาที่ดาวมันได้ตำแหน่งไม่ดีบางทีมันจะไม่ดีต่อเนื่องกันน่ะไปช่วงระยะเวลาหนึ่งเราก็ต้องเข้มแข็งนะคะเราต้องแข็งเราต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะแต่กรกฎการเงินไม่ห่วงนะเงินยังดีอยู่เงินยังดีอยู่ถ้ายังไงเนี่ยเรื่องเรื่องเอ่อปีหน้าเนี่ยต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องดาวราหูเอาไว้ด้วยแล้วกันเพราะว่าคุณเป็นดาวจันทร์ด้วยนะคะ โอเคขอบคุณ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ แชร์ไปเยอะๆหน่อยนะคะตอนนี้ผู้ติดตามนิ่งเหลือเกินจะหมดกำลังใจทำอยู่เพราะว่า ร่างกายก็เพิ่งจะป่วยมา อ่อนล้าเหมือนกันแต่ไม่หรอกค่ะพี่ก็ทำของพี่ไปเรื่อยเพราะเป็นงานที่พี่ชอบ ขอบคุณนะคะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ